าวนำบั้งไฟมาร่วมแข่งขันเป็นบั้งที่สอง
เหลืองหางขาวนะครับ
เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลาย ผ่านเลข
บั้งไฟในตำนานนะครับ
25 55 เลขกำกับ โดยโต๊ดบึงกาฬและทีมงาน
บั้งไฟล้านนี่บั้งแรกจะมีประมาณวันที่
ครับ ขออนุญาตนะครับ
30
ขึ้นสูง
29 นะครับ
ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลาย
ไฟล้านเมฆ
ขอให้ทีมงานเหลืองหางขาว
ที่ 29
จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ครับ เราไม่ออกจากฐานลม เพราะประมาณการแต่งตนแต่งตัวจะต้องสัมผัสต่อเนื่อง โอ้ คนป่วยถืกควันคาคีเลย
ง่ายมอง ง่ายมอง
บอกแล้วข่อยบ่หาข่อย
หลุดลอดออกจากขาว ยังกลมยังไหลนะพ่อเด้อ พ่อสอน ยังกลมยังไหลนะครับ เบียดโย เข้าก้อนเมฆ วางหางไว้ในตำแหน่งที่เหมาะ มากไปสักไหนเบิ่งกันไป
ตำนานเหลืองหางขาว
ดูกันไป
หลุดลอดออกมา
ไปในบั้งสันติสุขนะครับ
ไปเก็บลายขาวครับ ทางด้านขวาครับ ช่องว่างของน้ำเงินครับ
70 คะแนนผ่าน
คนที่สองของผมที่มันเด้อ มันที่มันบ่ไหวแล้ว
90 ผ่าน คอยยกคอยหมุน ตีเป็นวงแคบ
บาดนี้เน็ตบ่ดี
การเบาถือว่าดี 110 คะแนนผ่านไป
110
มาใหม่สักไหนเบิ่ง ในช่วง 10 องศา
ครับ ได้ฝากน้ำเงินนะครับ ฝากน้ำเงินนิดเดียว
เหลื่อมผ้าผ้า 130 ผ่าน กับทางนะพี่น้องแอดมิวแอดมินทุกๆ ท่านนะครับ ที่รายงานไปเข้ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้ ให้ความร่วมมือกับทาง
พลิกแวบ
พี่น้องโพนแพงนี่เด้อ
อยู่ใต้
ให้ความร่วมมือด้วย
อยู่ใต้ก้อนขาว อยู่ใต้ก้อนขาว
เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแน่แล้ว
170
170
เป็นเริ่มครับ มีขาวขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เอาเป็นขาวบางๆ ครับ เดี๋ยวมาเด่นๆ พี่น้องจะเห็นนะครับ
เห็นแต่บาเหลี่ยม
ไป
ไม่ถือว่าไกลมากครับ
เห็นแต่บาเหลี่ยมนะครับ
นะ ฝั่งทาง สท. ว่าที่ สท. ผู้รอบรรยายไปได้
ครับผม อยู่ในช่องล่างๆ นะครับ แต่พี่น้องก็เบิ่ง